เอาล่ะ เรามาลองขับ CHR เวอร์ชันญี่ปุ่นกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมจิมมี่แล้วก็พี่แพน
อ่า
ไพศาล Pan Paitoonpong แล้วก็ น้องตอยพฤกษ์พัฒน์เทพกาญจนานะฮะแล้วก็
ฮะ
น้องเติ้ล
เติ้ลเอาหัวมา
ไตเติ้ลลิ้มมรกตเนาะโอเค
อืม
เอาละพร้อมดูขวาให้ดูซ้ายพี่ที
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
โอเค
ไป
Let's go โอ้ระวัง EN box EN box อีกระป๋อง อีลุงกระป๋องมึงพุ่งมาเลยฮัน เหี้ย
ไอพวกขนมปังเหาะทั้งหลาย
เขาต้องใช้เวลาในการทำความเร็วพี่ต้องให้เขาไปก่อน
อืม
ไม่ มันต้องสะสมความเร็วไปทั้งชีวิตไงเพื่อจะเร่งแซงพวกเราอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคทุกท่าน อันนี้ เราอยู่ในทางด่วนญี่ปุ่นนะครับ 3 2 1 เต็มตีนปาก
ครับผม
อ่ะเดือดตะเร่ง มันก็ไปแบบ Toyota พรีอุสอะ อ่ะ ประมาณนี้
อืม
80 ก็คือต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่สเปค ญี่ปุ่นนั้น
In 2.0 kilometers, turn right.
เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีไฮบริดเป็นจริงๆ มันเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเดียวกันกับตัว Toyota Prius นั่นแหละแต่ว่ามีการปรับจูนแก้ไขกันพอสมควรเลยทำให้แรงม้านั้นมันลดลงจาก 136 มันเหลือแค่ 122 ม้า
122
เหลือแค่ 122 แรงม้า และแรงบิดเหลือเท่าไหร่นะ
แรงบิดเขายังไม่ได้แจ้งพี่
อ่า แรงบิดอะเอาเฉพาะจากเครื่องยนต์นะครับเฉพาะจากเครื่องยนต์ไม่รวมมอเตอร์นะ
In 1.0 kilometers, turn right.
แรงม้าเนี่ย 98 แรงม้าแรงบิด142นิวตันเมตรพอมาทำ
อืม
กำลังสูงสุดมาอยู่ที่122แรงม้ารวมๆนะ
อืม
ส่วนมอเตอร์เนี่ยแรงบิด163นิวตันเมตรแต่ว่าทางสเปคญี่ปุ่นไม่ได้แจ้งมาว่าแรงบิดรวมอยู่ที่เท่าไหร่
แต่ต้องทำใจฮะอัตราเร่งแบบ ก็มันก็คือประมาณ Prius อะ
เออ
ประมาณ Prius หนึ่งคัน
Turn right.
0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราจับกันเล่นๆบนทางด่วนญี่ปุ่นในอุณหภูมิสภาพนั้น ตอนที่เราจับนั้นอยู่ที่ประมาณ 15-17 องศาเซลเซียสนะครับ
อ่า
0 ถึง 100 นะ 12.16 วินาที
และ 12.16 วินาทีเนี้ยก็คือเป็นจิมมี่นั่งกับเติ้งนะไม่ใช่ผม
นั่งกับเติ้ง ผมกับเติ้งนะครับ นั่งกัน2คน
อ่า
เปิดแอร์ตามมาตรฐาน headlightmag แต่ว่าอุณหภูมิกับน้ำมันไม่ใช่เพราะน้ำมันเราไม่รู้ว่าเขาเติมอะไรมา
อืม ครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้องขวาฮะ
Drive along the road for more than 5 kilometers.
น้ำมันนะ เติมเรกูล่า 91
โอ้ย โทษนะต้องขวาวะ จากนั้นนะครับ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ 8.93 นะฮะ
8.93วิ
นั่นคือเร็วสุดแล้ว เพราะว่าปกติแล้วจะมี 9 น่าจะมี 9 วิด้วยนะฮะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
ก็ประมาณ Prius อีกเหมือนกันประมาณรถบ้าน เครื่อง1,600 1,800ในประเทศไทยส่วนใหญ่
อย่าไปคาดหวังอัตราเร่งธรรมดา
อ่า
นี่คือต้องบอกตัวไฮบริดจะธรรมดานะ
อ่า
โอ้ข้างหลังเรานี้ซีตรอง XM โหสภาพคือโคตรดีงาม คือในญี่ปุ่นนะฮะ การขับรถในญี่ปุ่นเนี่ยมันความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งคือ นอกเหนือคุณจากคุณจะแบบ ขับไปเจอ สภาพแวดล้อมทิวทัศน์ที่สวยงามต่างๆนานาแล้วเนี่ย คุณจะเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตากับบรรดารถยนต์รุ่นต่างๆ จะเก่าใหม่จะแปลกตาไปจากประเทศไทยอย่างเยอะแยะมากมายและไก่กองโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม
มีทั้งอุโมงค์ทางด่วนเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีมาพอดีเลยช่วงใบไม้แดงพอดีสวยดีงามมาก ทางด่วนญี่ปุ่นนะครับ ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเรียบเนี่ยแต่ในอุโมงค์เนี่ยเห็นไหมคุณก็จะพบว่ามันก็ไม่ถึงกับเรียบ
มีกระดึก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 
และก็ทำให้เราพบว่าช่วงล่างของ CHR นั้นมันจะออกแนวเป็นช่วงล่างแบบค่อนข้างแนวสปอร์ต
เออ
คือสปอร์ตของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยังติด comfort อยู่ดี มันไม่ได้แข็งแบบเต็มพิกัดนะครับ มันไม่ได้สะเทือนกระด้างเต็มพิกัด แต่มันก็ไม่มันก็จะติดนุ่มหน่อยๆ ไม่ถึงกับโยน
อ่า
ค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่น
พี่จิมช่วยเทียบหน่อยว่าช่วงล่างคันนี้เทียบกับ HRV เป็นยังไง
โอ้ยอีนี่ดีกว่า HRV อยู่แล้ว
หนึบกว่า
หนึบกว่าแน่นอน
firm กว่า
firm กว่าแน่
แล้วถ้าเทียบกับ Subaru XV อะครับ
โหมันเทียบยากว่ะเฮ้ย
เออมันเริ่มใกล้เคียงกันใช่ไหม
มันเริ่มใกล้เคียงกันบ้าง คืออ้าว เปิดไฟนี้คือ feeling ของ
อ่า
ช่วงล่าง Subaru XV เนี่ยมันจะเป็นช่วงล่างที่ หนักอยู่บนพื้นฐานรถที่หนักอ่ะคือมันหนักเป็นทั้งก้อนอ่ะนั่นคือ
อ่า
XV เก่านะ
ครับ
ส่วน XV ใหม่เรายังไม่ได้ลอง พี่แพนลองแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า ลองแล้วครับก็คือรุ่นเก่า
อืม
เก็บแรงสะเทือนดีขึ้นแต่หนึบคงเหมือนเดิม
อืม อ่า
อ่า เพราะนั้นก็คือช่วงล่างตัวนี้ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ถ้าเอา setting นี้ไปใช้กับรถสเปคไทยนะ
ใช้ได้
อืม
แต่ว่า บางทีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า รถที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนั้น setting ช่วงล่าง setting เครื่องยนต์ต่างๆ จะแตกต่างจากประเทศไทย
อ่า
มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเสมอไปนะ ต้องบอกกันไว้ก่อน นะครับ อันนี้ทางลงเนินเขานะฮะ
Traffic merges from the left ahead.
ทีนี้ ในฐานะผู้โดยสารนั่งด้านหลังแล้วเป็นยังไงบ้างเติ้ลกับตอย
ภาพ
ฮะ
อื
ภาพมาถึงตรงนี้แล้ว
ม
พูดไปเถอะ
มันก็
พูดไปตรงๆเลย
ถามว่า
อืม
ไม่ได้สบายแบบ HRV เนาะ
ใช่เอาพูดถึงเนื้อที่ก่อนนะคะคือเนื้อที่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงอะ
เอาพูดดังๆเลย
เนื้อที่เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าตรงหัวเนี่ยมันก็เห็นว่ามันก็มีเหลือที่เยอะไม่ได้คับแคบเหมือนที่เราคิด
อืม
ตัวเบาะเป็นยังไงพี่
ตัวเบาะก็ คือมันก็ไม่ได้สบายมากเนาะ
คืออันนี้บอกก่อนว่าตอยเนี่ยนั่งเป็นหลุมปกติแต่พี่เติ้ลนี่คือต้องขยับมานั่งตรงกลางซึ่งมันจะเป็นที่ที่ฟองน้ำมันจะค่อนข้างนูนขึ้นมา
ตรงกลาง เออใช่
กว่าปกติหน่อย
อืม
คือพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ย มันถามว่ามันน่าจะสบายกว่านิสสันจูค สบายกว่านิสสันจูคแต่ไม่ได้ดีถึงขั้น
ใช่
HRV
HRV เนี่ยจุดเด่นคือความเป็นกล่องเขาเรียกว่าอะไรมันจะดูแบบโปร่งไปหมดอย่างข้างหลังเนี่ยมันจะดูอึดอัดมากแล้วดู
อืม
ใช่
แคบเหมือนนั่งในห้องน้ำอะค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบ
อืม
จริง
กระจ
กระจกบานหลังก็แบบกระจิตลิดกระจ้อยลอยไปหมดเลย
ยิ่งกว่ารถคูเป้อีกนะคะ
อืม อืม
อยากจะบอกตรงนี้ว่าดูมืดไปหมดเลยข้างหลังเพราะว่าข้างในก็สีดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าอึดอัดถ้าเกิดว่าคนที่ชอบความแบบโปร่งใสสบายๆอาจจะไม่ค่อยชอบนั่งข้างหลัง
เอาก็มันก็คูเป้ อืม
CHR เท่าไหร่
คือ CHR เนี่ยนั่งสี่ก็คืออึดอัดแล้ว
อืมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเบาะมันนั่งไม่ดีนะเบาะมันก็สบายเพียงแต่ว่าพื้นที่อาจจะไม่ค่อย
อืม
เหมาะสำหรับ คนที่อยากชอบความแบบ โปร่งๆโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อืม
ใช่ คือและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ เบาะ ที่รองนั่งเนี่ย HRV เหมือนทำการบ้านได้ดีกว่า
เอออันนี้ค่อนข้าง
อืม
มันจะ
สั้น
มันจะยาวอันนี้ค่อนข้างสั้น
In 2.0 kilometers, turn left.
ค่อนข้าง สั้นนิดนึงแล้วก็พื้นที่วางขาก็ถือว่าแคบนะ
แคบแคบแต่ว่าคือโชคดีที่
แคบ แคบมาก
เบาะสองที่หลังเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนเท้าเข้าไปสอดใต้เบาะได้แต่ว่าคนนั่งกลางอย่างเงี้ยก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า
ๆสอดข้างล่างได้
ขาก็เริ่มไม่มีที่วางและเนี่ยเข่าพี่เติ้ลเนี่ยคือติดกับนี่แล้วนะ
อืม
ที่วางแขน
ติดกับที่วางแขนแล้วเออแต่ขนาดของตอยเนี่ยยังไม่ติด ฉะนั้นมันอาจจะเหมาะสำหรับเป็นเหมือนรถ2+2มากกว่า
ใช่ใช่
อืม
อืม
คือนั่งเป็นค้างคาวก็นั่งได้แหละแต่ถ้าให้นั่งยาวๆไปต่าง
In 1.0 kilometers, turn left.
จังหวัดก็อาจจะต้องแบบ คุยกันให้ดีว่าใครจะเสียสละมานั่งเบาะหลัง
ก็ อ๋อเขาไม่ใช่คุยกันให้ดีเขาเรียกว่าตบตีแย่งชิงเบาะหน้ากันเว้ย
แล้วต้องสลับกันดู2
เออ
ชั่วโมงอะนั่งตรงนี้อาจจะเหน็บกินไข่นะ
ยิ่งกว่ามาคันอีกเนาะ
อืม
อืม
ยิ่งกว่าปาเช่มาคันอีกเหรอ
โอ้
โอ้ก็อยู่
Turn left.
ไม่หมายว่าพี่เติ้ลนั่งตรงกลางอ่ะตอนนั้นนั่งมาคันอ่ะพี่เติ้ลก็ชอบบอกว่าอะไรนะไข่เหน็บกินใช่ไหม
แล้วล่ะ
เขาช่องซ้าย
กินก็
อืม
มีเปล่า
อืม
ระวังหมีนะครับมีป้ายระวังหมี
ฮะ ระวังหมีใช่ไหม
ระวังหมีหน้ารถครับ
ใช่
Turn left.
อีเติ้ลมึง เดี๋ยวป้าโดน
อ้าวไม่ถึงแล้วว่ะ
มาถึงแล้วคาวากุจิโกะเว้ยเร็วจัง
อ๋อจะมาขับเข้าไปให้อีกเหรอ
ใช่ใช่นี่คือมันแค่ทางด่วนป้ายคาวายใช่ไหม
อ่า
อ๋อทางด่วนป้ายคาวาเฉยๆใช่ไหมแล้วหลังจากนี้มันจะไปยังไงต่อล่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะพาเราเข้าเป็นรถอาจจะเป็นความเร็วประมาณ40-50อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแบบขับเป็นถนนในเมืองไป
อืมอ่ะทีนี้มันก็จะเข้าอุโมงค์กันละนะฮะ
ถึงแล้ว
ก็
อะไรอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่นั่งเบาะหน้าพี่รู้สึกไงบ้างล่ะ
เบาะหน้าเหรอครับ
ตำแหน่งขับอะ
จริงๆตัวเบาะเนี่ยตัวเบาะถือว่าออกแบบมาดีแล้ว firm กว่าเบาะ Toyota ทั่วไปเบาะรองนั่งก็ยังมีความยาวตามปกติของรถ Toyota ทั่วไปคือสั้น
ปกติคือสั้น
ใช่ แต่ที่คือพนักศีรษะดันกระบาล
ให้ดูว่า
ดันจริง ส่งมันดันจริง
มันดันจริงอะทรงมัน
คือมันดันในระดับที่โอเคมันยังไม่ถึงขั้นดันในระดับพ่อตายแต่มันดันในระดับดันทุรังพอสมควรนะฮะมันยังไม่ได้ดันโหดแบบนาวาร่าหรือเบนซ์
ส่งมันดันจริง
CLA หรือ GLA พวกนั้นแต่นี่มันก็ดันประมาณแบบเฮ้ย ดันเนี้ย แบบดันไม่โอเคอ่ะ ดัน
ดันไม่สบาย
คือมันดันกระบาลดีที่ว่ามันไม่ได้ดันตรงต้นคอมันดันตรงกลางหัวเลย จริงๆแล้วไอ้เรื่องเบาะดันกระบาลเนี่ยนะ เราสงสัยมานานแล้วไงว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้ผลิตรถยนต์ยุคใหม่ๆต้องพยายามทำเบาะออกมาให้มันดันกระบาล เหตุผลมันมี วันก่อนคุยกับฟูจิวาระซังที่เป็นผู้บริหารมาด้าซึ่งเป็นค่ายที่เป็นพันธมิตรกับ Toyota เขาบอกว่าอันนี้มันมาจาก regulation ของทางฝั่งยุโรปเขากำหนดมาว่าคุณจะต้องดันประมาณนี้ โอ้ยอีห่าขามึงหน่อยเด้มึงอะแคร์อยู่ได้กับไอ้ช่วงเวลาเสี้ยววินาทีที่คนแม่งจะโดนชนปะทะปากเงี้ยซึ่งแม่งก็โอ้เจ็บหัวพนักศีรษะแม่งก็แข็ง
In 700 meters, keep straight.
แต่มึงไม่ได้แคร์เลยว่าไอ้เหี้ย 7-8 ปีที่คนจะต้องใช้รถคันนั้นน่ะใช้อยู่เนี่ย มันจะต้องทนปวดกระดูกต้นคอแล้วมันจะร้าวไปจนกระทั่งถึงไหล่เนี่ย มึงไม่คิดถึงตรงนั้นกันบ้างเลยเหรอวะ ฮะ โอ้โหบ้าจริงเลยให้ตายเหอะ
In 300 meters, keep straight.
พี่จาก มุมคนขับอะ เสาซีมีปัญหาไหมบังไหม ทัศนวิสัยอะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องตรงไป เสาซี
Keep straight.
หนาไหมบังใช่ไหม
บัง เสาซีหนาไป
อืม
เสาซีหนาไป
เฮดรูมมากเลย
น่าจะอันนี้มันมีเลนไอ้นี่มีบัตรไอ้บลิสเขามีมาให้ปะพี่ blind spot อะ
blind spot รถคันนี้ไม่มีมาให้แต่ว่าถ้าเป็นตัว
โอ้
top option กว่านี้จะมีมาให้คือรุ่นที่เราลองขับที่ถือเป็นรุ่นค่อนข้างจะเป็นรุ่นพื้นฐานนะฮะ
อืม
เป็นรถเช่าซึ่งเราไปเช่ากันเองจาก Toyota Rent a Car ในโตเกียว นะครับเพราะว่า Toyota Motor Thailand ไม่ได้สนับสนุน support รถคันนี้มาให้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกแล้วก็เราลองกันเองแล้วก็ด่ากันได้เต็มที่ครับเพราะว่าเราจ่ายตังค์ลอง
เราออกเงินเองนะครับ
นะฮะคือจ่ายตังค์เช่ารถลองกันเอง ใครจะทำไมกูไม่สนใจ
ถามอีกถามว่า ถ้าที่บ้านมีพวงกุญแจอยู่สองพวง คันหนึ่งเป็น HRV อีกคันหนึ่งเป็น CHR จะเลือกคันไหนหยิบกุญแจคันไหนออกจากบ้าน
CHR ต้องถามว่าเครื่องอะไร
เครื่องคัน
อ่ะให้ตัวท็อปเหมือนกันเลยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นไฮบริด กับ HRV 1,800
เอาตรงๆนะ ไม่เอาทั้งคู่ได้ไหมอะ
แต่ถ้าเกิดเป็นนี่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง1,800เอาติดอะ
ถ้าเครื่อง1,800เอาติฉันอาจจะเอา CHR
ทำไมพี่ไม่ชอบ HRV อะ
ช่วงล่าง
อ๋อ
ช่วงล่างคือปัญหาของ HRV และการประกอบของ Honda มันก้องแก๊งกว่า Toyota ชัดเจนมาก
นี่แต่พูดถึงการ ประกอบนะแหมไม่เมาก็ไม่ได้นะ
Drive along the road for more than 5 kilometers.
เหมือนว่าคันนี้ของดีๆจะไปกองอยู่ที่คนนั่งหน้าหมดเลยว่าคนนั่งหลังเนี่ย ไม่มีบุนุ่มเลยสักนิดเลยนะจ๊ะ
ก็รถมันทำมาเพื่ออะไรรถมันทำมา
ยิ่งกว่าซูซูกิสวิฟอีกนะจ๊ะเนี่ย
ก็รถมันทำมาเพื่อใครล่ะอันนี้เราวิ่งในอุโมงค์นะฮะแสงมันก็จะน้อยนิดนึง เฮ้ยแต่เสียงเสียงรบกวน
แต่รถคันละล้าน
เสียงรบกวน
สองอ่ะ
เสียงรบกวนฟังเรื่องเสียงรบกวนหน่อย
ให้แบบอย่างน้อยก็ที่เท้าแขนเบาะหลังก็แบบ มีผ้ามีอะไรปูๆมาหน่อยไหม
เอาฟังเสียงรบกวนกันหน่อย อันนี้เสียงจากยางนะแล้วก็เสียงอุโมงค์ เฮ้ยถือว่าการเก็บเสียงก็ใช้ได้นะ
ข้างหน้าน่าจะเงียบพี่แต่ข้างหลังอะ
ข้างหน้า
เสียงยางอะดัง
ดัง
หรอ
ซุ้มล้อหลังอะดัง
ข้างหน้าใช้ได้
ดูรถขึ้นคันหน้ามากเลยอะขึ้นคันหน้าทุกอย่างดีหมด
น่าใช้ได้อยู่
จริง
เลยขึ้นคันหลังพัง
รถคันนี้อย่าให้เพื่อนนั่งหลังเลยนะ
เพื่อนเกลียดอะเพื่อนเลิกคบอะ
เพื่อนนั่งหลังคือเพื่อนด่าเลยรถอะไรอ่ะ
เพื่อนเลิกคบอะ
เวลามีเพื่อนมาต้องบอกมึงนั่งหน้าก่อนเลย ข้างหลังห้าม เหมือนห้องน้ำที่เสีย
ซะงั้น
ข้างหลังที่นั่งหลังเหมือนไอ้นี่เลยอะเอาไว้ขนหมาอย่างเดียวอะให้หมานั่ง
อืม
นี่แล้วช่องที่ใส่หนังสือข้างหลังไม่มี
ก็ไม่มี
ไม่มี
ก็
อ๋อ
คือแสงน้อยเขาไม่อยากให้อ่านหนังสือพี่
ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีเขาก็ตัด option นี้กันออกมาหมดแล้วนี่ไอ้พวกเนี้ย
อาจจะ
ยิ่งอันนี้เราเป็นรุ่นค่อนข้างล่างๆด้วย เป็นรุ่นvariant Hybrid S
อ่า
อ๋ อ
ถือว่าเป็นตัวล่างๆของ Hybrid
แต่ก็โชคดีที่มีอุปกรณ์มาตรฐานมาค่อนข้างเยอะนะคะคันนี้เนี่ย
อ่ะพี่แพรในฐานะคนนั่งหน้าเป็นไงบ้าง
อ่ะวางกล้อง
นะครับ ในฐานะคนนั่งหน้านะครับ รู้สึกได้ว่า ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าพนักพิงศีรษะดันกระบาลบอกตั้งแต่ตอนลองนั่งที่สิงคโปร์แล้ว ซึ่งมันก็ดันจริงๆแหละ วิธีแก้คือต้องเอนเบาะช่วย นะครับ ได้เท่านั้นเบาะรองนั่งนะครับสำหรับผมนะฮะจะใหญ่ขนาดไหนมันก็เล็กสำหรับตูดกูเพราะฉะนั้นก็ข้ามไป
แต่เบาะส่วนแต่ส่วนตัวชอบโครงสร้างของเบาะลองเบาะพนักพิงคือมัน
พิงหลังใช่ไหม
พิงหลังดีมากคือนุ่มแน่นนุ่มแน่นและปีกข้าง
อ่า
support ข้างอกกระชับลำตัวได้ดีมากต้องขอชมอย่างที่บอกอะมึงไปเปลี่ยนพนักศีรษะนะรถคันนี้มันจะได้คะแนนจากกูเต็มเลยอะ
อ่า ใช่
แค่นั้นเลยจริง
แต่ต้องพูดอย่างหนึ่งว่าพอนั่งเบาะหลังอะพี่ มันไม่เหมือนกับนั่ง Toyota รุ่นอื่นๆนะ
ก็มันเล็กตีบแคบกว่าเดิมไง
ไม่ใช่
อืม
หมายความว่าแบบความแน่นความอะไรอย่างเงี้ยรถมันดูเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะปกติ Toyota มันจะดูแบบ
ดูกระหลงโป้งก้องแก้งก้องแก้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่ไหม
เออ นี่ก็สัมผัสได้ว่าเออช่วงล่างมันดูแบบมันไม่ย้วยนะ แล้วมันก็แบบเออ
ไม่มีคำว่าย้วย เอางี้ต่อยรถอะไรก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณจะต้องเซ็ตรถเอาไว้สำหรับเน้นขายชาวยุโรปนะเป็นหลักนะ
ค่ะ
มึงรับประกันเลยช่วงหน้ารถคันนั้นนะแม่งจะดีกว่าปกติ
ไม่จริง
Swift Primera
Toyota พีอูยังไม่ดีเลย
Prius มันเซ็ตเน้นขายอเมริกา
พี่ขามันยังปิวๆเลย
มัน
Prius มันเน้นเซ็ตขายอเมริกากับเซ็ตขายญี่ปุ่นมันไม่ได้เน้นเซ็ตขายยุโรป
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้นั่นนะ
แต่วันนี้โอเครู้สึกว่าเออเป็นรถ Toyota ที่ ถ้าเกิดใคร เราอยากจะแนะนำให้คนใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความมั่นใจในการขับขี่แล้วก็เวลาขับด้วยความเร็วสูงอะไรอย่างนี้
ลองเปลี่ยนเลนนะ เปลี่ยนเลนนะ
อืม
โอ้ช่วงล่างญี่ปุ่นมันนิ่มว่ะช่วงล่างญี่ปุ่นมันช่วงล่าง setting ญี่ปุ่นนี้มันย้วยว่ะโอ้โห
กำลังพูดถึงว่าช่วงล่างแน่นเปลี่ยนเลนปุ๊บย้วยใส่กูเลย
มันอยู่ที่แม็กกับยางแล้วป่ะพี่คันเนี้ย
คือ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันเนี้ย
อันนี้สปริงล้วนๆสปริงกระโชกล้วนๆเลย คือแบบ
มันเวลาขับปกติมันจะเหมือนกับมันหนึบๆแต่ถ้าโยนแรงก็ยังนุ่มอยู่ดี
ยืด
เวลาบูก็คือไม่ค่อยได้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ป่าต้องบอกก่อนว่านี่มันรถสเปคญี่ปุ่นไง
ไม่มันมีแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่นะอย่าลืมคันเนี้ย
ใช
เพราะฉะนั้นสเปคญี่ปุ่นช่วงล่างมันก็ต้องแบบเนี้ยเซ็ตเขาเซ็ตมาแบบเนี้ยถูกละ
่
Traffic merges from the
อ่า
แล้วถ้าเทียบกับ CX-3 มาพี่จิมยัง
left ahead.
โอ้ CX-3 สิจ้า
ไง อุ๊ยตายตายขนาด
CX3 หนึบ
CX-3 สิจ้า
CX-3 ประตูหลังบางนั่นแล้วเหรอพี่ฮะ
เฮ้ยแต่ CX-3 เนี่ย เป็นรถที่บอกเลยว่าเฮ้ยถ้าอย่างที่บอกไงคือถ้ามึงมี
เออ
Toyota C-HR มึงมี Honda HRV ให้กูเนี่ยนะกูขอไม่เลือกทั้งคู่ได้ไหมแล้วกูจะเดินไปที่
อ่า
Mazda CX-3
CX3 2.0
แล้วจบ
อืม
ว่าดูเลย CX-3
แล้วจบเลย
ขับเป็นตอนนั้นแหละ
คือ และนี่คืออีกหนึ่งนิสัยของ Toyota คือเซ็ตรถมาให้อยู่ตรงกลางระหว่างคู่แข่ง
อืม
เป็นนิสัยปกติของ Toyota อยู่แล้ว
เออเมื่อกี้ลืมทำไมเราไม่ไป compare กับ CX-3 เราไปเปรียบเทียบกับ HRV ทำไม
เขาไม่ค่อยมีใครนึกถึงแล้วพี่เพราะรถมันเล็ก
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องก็คือคนที่จะซื้อ CX-3 มาเขาจะ forget for เขาจะมาที่ CX-3
เขาจะไม่เทียบกันอื่นแล้ว
เขาจะไม่ค่อยซื้อเขาจะไม่ค่อยเทียบกับ HRV
แต่น้องรู้สึกว่าถ้าเทียบกันนะ
อ่า
CX-3 ด้านหลังทัศนวิสัยดีกว่าคันนี้
อ่า อ่าถูกต้อง
คันนี้ทัศนวิสัยข้างหลังไม่ดีอ่ะ
แต่พื้นที่คันนี้ดีกว่า CX-3 ปะ
ว่า
คือ CX คันนี้เบาะหลังมันจมนึกออกปะนั่งแล้วมันจมอ่ะเออ
อืม อืม
CX-3 มันยังสูงสูงลอยๆอ่ะนี่มันจมเลยอ่ะ
แล้วเอากล้องมาไว้หน้าฉันเนี่ยนะ
อืม
เออเนาะ
อืม
แต่ CX-3 อ่ะถ้าพูดถึงตัวท็อปก็ราคาไม่เท่ากับ CHR หรอก
มันก็จริงมันก็จริง มันก็จริง ยังไงก็ตาม CX-3 ก็ถูกกว่าแล้วก็ กลายเป็นทางเลือกที่จู่ๆน่าจะคุ้มค่ากว่าขึ้นมาเห็นเลยถ้าเขา
ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการขับขี่อะไรเงี้ยเนาะ ถ้าคนแต่ CX-3 ดูเหมือนพื้นที่สัมภาระมันจะน้อย
Traffic merges from the left ahead.
กว่าคันนี้ว่ะ
ไอพื้นที่น้อยกว่านะมันใช่อยู่แล้วเว้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เอางี้พี่บอกได้อย่างหนึ่งนะพวงมาลัยของ
อืม
CHR เนี่ย feeling จะคล้ายๆกับ CX-3 เลยล่ะ
CSR
คล้ายๆพวงมาลัย CHR feeling มันจะคล้ายๆกับ CX-3
เออจะมีความคมมากกว่า Toyota รุ่นก่อนๆอะเนาะ
ใช่คมคมกว่าแต่อะแต่มันก็ยังมีระยะของมันอย่างเงี้ยดึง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 อย่างเงี้ยอยู่บ้างนิดนึงประมาณนึง
อืม
ระยะฟรีก็มีประมาณนึงไม่ได้เยอะมาก ทด เซตอัตราทดมาประมาณกลางๆไม่ถึงกับไวมากและไม่ถึงกับยานมาก แต่จะแบบก็คมขึ้นมากว่ารถ Toyota ทั่วไปน้อยนึง เกือบจะเท่ามาด้า CX-3 นะครับบอกไว้ก่อนนะ เกือบจะเท่า ส่วนเบรกนั้น แม่งก็ Toyota ทั่วไปเลยจ้ะจบ
ลึกๆใช่ไหม
ลึกๆหน่อยแป้นลึกๆน้ำหนักเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แป้นลึกๆน้ำหนักเบาๆเดี๋ยวลองดูนะฮะ3 2 ฟื้น เนี่ยแป้นลึกๆน้ำหนักเบาๆนะฮะ ระยะtravel paddle จะยาวนิดนึง
อ่าฮะ
ก็พอๆกับรถ Toyota ทั่วๆไปครับไม่ได้ต่างอะไรมากมายนัก มันก็ใช้งานได้ปกติในสภาพ ของคนปกติแต่ถ้าคนวิกลจริตขับมันคง
อ๋อ
จะไม่ขนาดตีนบอกได้ประมาณนี้
กดจะเป็น
วิกลจริตก็ประเภทเท้าขวาหนักเกินเหตุอะไรเงี้ยหรือประเภทแบบว่าเกิดมาแม่งแบบคาบคันเร่งมาแต่กำเนิดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า คงจะไม่พอ
น้องอะมีความรู้สึกว่า CHR เนี่ยมันน่าจะถูกจริตคนที่มองหาเรื่องงานออกแบบเป็นหลัก
ถูก
แค่นั้นเลย
ถูก
มันคือมันมีความโดดเด่นมีความแปลกแล้วก็มันมีความแบบ มีความสนุกอะ ในการออกแบบอะ
คือโจทย์ เอาง่ายๆคือโจทย์ของเขาอ่ะ โจทย์ของเขาต้องการที่จะเน้นไปหากลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยใช้ Toyota มาก่อนไง
เหมือนปรับภาพลักษณ์จาก Toyota ที่ดูน่าเบื่อให้มันดูแบบ
มันดูมีชีวิตชีวาจี๊ดจ๊าดขึ้นนะ
น่ามากเลยเนาะ อย่างรถคันนี้เนี่ยจะมี element ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอ่ะอยู่ในทุกๆงานออกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ บนเพดานหลังคาก็จะมีปุ่มแอร์ก็จะเป็น แล้วก็พวกลายต่างๆกัดลายก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่างเงี้ยจัดเป็น pattern มาอะไรไปหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นแสดงเห็นว่าอะไรไหม ทีมดีไซเนอร์แม่งแดกขนมเปียกปูนมากเกินไปตอนมาเมืองไทย
ค่ะกูว่าแล้วว่าเป็น
โอ้
บาย
อะไรนะ
อ่ะ
อ่า
ด่าอะไรควายนะ
ไม่ได้ควายบอกว่าบาย
อ๋อบายโอเค
บาย
โอเค
แต่ว่าด่ากูโอเค
ก็
เออ
งั้นก็ลอง เดี๋ยวลองนั่งอันเนี้ยเราสรุปกันสั้นๆก่อนเพราะอันนี้เป็นแค่เวอร์ชั่นทดลองขับในญี่ปุ่นนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีเวอร์ชั่นไทยมาลองขับกันอีกหลังจากเขาขายซึ่งนั่นก็จะเป็นปีหน้า
อืม อืม
ต้นปีนะครับผม
ครับผม
ทีเนี้ยโดยภาพรวมเท่าที่เราดูนะครับถ้าคุณซื้อ CHR พอสไตล์ มันน่าจะตอบมันได้เลย
คุณได้ คุณได้เลยล่ะ
คือขนาดเรารถที่เราขับเนี่ยเป็นรถสีเงินนะครับ มันยังสวยเลยเว้ย
แล้วที่สำคัญนะครับ ขับไปไหนมาไหนแม่งมีแต่คนมองฮะรถแม่งรถมันไม่ใช่แค่คำว่าเตะตานะรถมันต่อยตาเลยอ่ะคือต่อยจะแบบปากคือมึงต้องมองอ่ะถ้ามึงแม่งไม่มองนี่คือแบบมึงมีปัญหาทางสายตาแน่ๆอ่ะ
เออ ใช่ อืม
คือเส้นมึงจะเฉียบคมจะแบบเฟ้วเฟ้าไปไหน
ก็เนี่ยดีไซน์ได้ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในก็ทำมาดีไซน์ค่อนข้างดีแต่ว่า
พอรับได้
เออ
ดีไซน์ใช้ได้ใช้ได้โอเค
พอได้ เนี่ยก็แบบไม่มีอะไรมากก็คือแบบมีแผงแอร์ออโต้แล้วก็มีจอข้างบนซึ่งของไทยเนี่ยจอบนอาจจะหน้าตาไม่เหมือนอย่างนี้นะฮะนาฬิกาดิจิตอลก็ So Altis นะฮะ
ก็คือต้องบอกก่อนว่านี่มันเป็นรถสเปค low อะนะ
นี่
การมีแอร์แยกฝั่งมาให้นี่ก็คือบุญโขแล้วการมี
บุญแล้ว
Navi นี่ก็ Navi ก็เป็น Navi เวอร์ชันรถเช่านะฮะมีภาษาอังกฤษก็โอเคพออ่านรู้เรื่องกันบ้าง นะ
แล้วก็เนี่ยวัสดุก็ตรงนี้เดี๋ยวผมดูให้ตรงนี้นุ่มนะครับผม
นุ่มเหรอนุ่ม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 หน่อย
นุ่มครับแล้วก็อันนี้นุ่มชิบหาย
นุ่มกว่านุ่มประมาณมาด้าแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้ได้จริง อันนี้ได้จริงได้จริงได้จริง
แต่เก็บจริง
แบ่งความนุ่มมาข้างหลังบ้างได้ไหม
ส่วนตรงนี้ แข็ง นะฮะตรงนี้เป็นแข็ง กัดเป็นลายข้าวหลามตัดเลยแต่แข็ง นะ แหละแล้วก็หลังคาเป็นผ้าบนหลังคานี้ก็ทำมาเป็นแบบ
มีลายด้วยนะ
มีลวดลายนะฮะ
เป็นลายดอกบัวนะฮะ ลายที่ว่าลายมันน่าจะมีกงจักรมาอยู่ใกล้ๆนะ
โอ้ยมึงไงเดี๋ยวนะ
จ้า
เนี่ยแล้วก็
กงจักรเป็นดอกบัว
เดี๋ยวนะครับผม ไม่มีแล้วผมจะให้ดูหน้าปัดของเวอร์ชันไฮบริดนิดนึงนะฮะว่ามันประมาณนี้
โอ้ย เป็นรุ่นล่างอะเนาะ เราวิ่งกันอยู่80นะฮะตามกฎหมายกำหนดญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ครับ
ให้ดูนี่ป้ายขึ้น80เราก็วิ่งอยู่80เนี่ยแหละฮะ
เนี่ยหน้าปัดก็ไม่มีอะไรมากคือให้นึกถึงรถไฮบริดทั่วๆไปของ Toyota เลย
ของ Toyota เพียงแต่ว่ามันก็มีมาตรวัดที่มันก็ดูบ้านๆขึ้นกว่ากันน้อยนึงนะครับ ตามนี้
ครับผม
Toyota คว้าเขาคงทนเราไม่ไหวก็จะแซง คือ คนญี่ปุ่นเอาตรงๆนะ หลังๆมาพักนี้ทำไมมึงขับรถกันโหดวะ นี่สารภาพเลยนะ อีตอนขับมาเมื่อตะกี้ ก็เห็นญี่ปุ่นอยู่นะฮะมันมีทั้ง อะไรนะมี Toyota Prius รุ่นใหม่คันหนึ่ง เราวิ่งอยู่100นะเราอยู่เลนกลางนะมันเฟลเลยเรา เฮ้ยเดี๋ยว
อาจจะปวดฉี่ก็ได้พี่
ไม่เราดูสภาพแล้วแบบกล้องเครื่องมันไม่มีโอเค
ไม่เราเรื่องของเรื่องอ่ะ แต่หลายคนเห็นซิ่งอ่ะเป็นคุณลุงหมดเลยนะ
ใช่มันคงเก็บกด รู้ไหมฮะเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยลองกดตามเพราะว่ามันไม่ได้มีคุณลุงคนเดียวที่ขับซิ่งแบบนั้นพอเราออกเลนขวาปุ๊บจู่ๆก็มี Toyota MR2 สีแดงมาจากข้างหลังขวาแล้วพร้อมกับ Toyota ใส่ ซึ่งก็เป็นรถไฮบริดอีกเช่นกันมันก็ฟิลตามไป กูต้องกดตามเนี่ยถึงได้รู้ว่ามันวิ่งอยู่150บอกฮะ
แล้วก็รีบเบรก
รีบเบรกเลยฮะ รีบเบรกเลยฮะพอรู้ว่า150ปุ๊บกูเบรกฮะกูเข้ากลางกลับไปวิ่ง100เดียวเหมือนเดิม
ให้เจ้าถิ่นเขาซ่าไป
ควรจะดีเบรกแล้วว่า
ให้เจ้าถิ่นเขาทราบไปเพราะว่านี่มันไม่ใช่ถิ่นเราแล้วเราไม่อยากจะโดนตำรวจมาเล่นไง
ใน
แต่ก็ทำให้รู้ว่าการทรงตัวในช่วงความสูงนั้นของ CHR ใช้ได้ ให้ห่วง
ใช่แค่อย่าหักพวงมาลัยวืบซ้ายวืบขวานั่นเอง
แค่นั้นแหละ โอเคดีงาม
ครับผม เอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไงเราจะเจอกันอีกทีในเวอร์ชันไทย
เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
เราจะมาลุ้นกันว่า 1. ขุมพลังไฮบริดไทยจะแรงกว่านี้ไหม 2. รุ่นนี้ไม่ใช่ไฮบริดจะแรงไหม 3. อุปกรณ์ต่างๆ และรวมถึงการเซ็ตช่วงล่างจะเป็นอย่างไร เราจะพบกันคุณอีกทีที่เมืองไทยต้นปีหน้ากับ CHR ครับผม